โอ้ยรถยังมางามแท้พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ พบกันคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับสีหนุ่มใหญ่หนายาก วันนี้เซี่ยวหนุ่มมาล่างงานโต สิพาพี่พาน้องเอาเบิง เจ้าตัว REVO 4 ประตู Z Edition ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเลยพี่น้อง ราคา 758,000 บาท ตัวนี้จะเป็นตัวมิด ตัวมิดเบิ้งนะไฟหน้า ตัวมิดจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เบิ้งล้อแม็กครับ เบิ้งชุดแต่งครับพี่น้อง ล้อแม็กตัวนี้ขอบ 17 เมื่อนี้ผมแถมผมแต่งให้ลูกค้า ชุดแต่งสวยๆหล่อๆเท่ๆพร้อมสติกเกอร์ด้านหน้า ด้านหลังนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ้งชุดแต่งรอบคันคันนี้ ป๊าบตัว แต่งแล้วมันคือรอเสร็จแล้วพี่น้องตัว โอ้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  ฟิล์ม ตัวนี้เป็น ลูกค้าต้องการฟิล์มค่อนข้างที่จะมืดแน่ ก็เลยบานหนา60รอบข้าง80ว่า เท่ปะเท่อยู่เลยเนาะ เป็นช่วงมืดๆไปเลยเบื้องด้านหลังครับพี่น้อง ด้านหลังของเขาที่เป็นชุดแต่งแบบนี้ครับ บอมี่ บันไดเหยียบด้านหลังนะครับเขาเรียกว่าเป็นชุดแต่ง หล่อๆเท่ๆ โถูๆๆๆๆ ไม่ต้องเห็นอย่างนี้แล้วครับพี่น้อง ออกไปสภาพนี้คือจบเลย แล้ว เจอด้านบอกเลยว่าตำรวจไม่ได้กินครับ เพราะตัวนี้แต่งถูกต้องตามกฎหมายที่ทางตำรวจ ก็คือบ่มีสิทธิ์จับอะครับ โทษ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  เบิ่งข้างในครับพี่น้อง ตัวนี้ยังได้เป็นเบาะผ่านะครับผม แต่ว่าอยู่พวงมาลัยมันเนี่ยมีฟังก์ชันเด้ครับพี่น้อง มีฟังก์ชันเปิดเครื่องเสียง มีปุ่ม สามารถรับโทรศัพท์ตอนลูกค้าโทรมาเชื่อมต่อบลูทูธได้พูดนี้พี่น้อง มันเป็นธรรมดาเลยครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟออโต้พวกนี้ครับ ตัวมิดเนี่ย กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้า โอเค ตัวนี้ผม มาจากโรงงานไม่มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเซลล์หนุ่มก็ได้ทำการ แต่งเพิ่มให้ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะครับผม โอเค มาดูด้านหน้าครับผม ป๊าดตัวฝนยังมาตกกระดอกกระเดียแท้ สำหรับนะครับช่วงนี้ขอฝากเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใด ใส่รถเป็นประจำนะครับ ตอนนี้มันก็มีพายุ หลายตัวหลายก้อนเข้ามานะครับเซลล์หนุ่มก็ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับจังใดก็ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณลูกค้าหลาย ๆ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องสีหนุ่มใหญ่หน้ายากนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ก็ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งตัว4ประตู Z หรือว่า4ประตูเตี้ยนะครับ ผมตัวมิดเกียร์ธรรมดา นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ 0854637941 สีหนุ่มสิถิ่มเบอร์โทรไว้ในช่อง YouTube นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีอย่างไร นะครับฝากพี่น้องนะครับ กดเข้ามาติดตามรับชมในช่องสีหนุ่มใหญ่หน้ายากนะครับ กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดอยู่ในเฟซ ก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามในช่อง YouTube นำเด้อครับผม โอเคสำหรับมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ